เอ้ยพ่อเอ้ยไปจุติจุตาอรหังจุติเด้อลูกเอ้ยคุณพ่อเด้อ โอ้
แจกพันนี้หน่อย โอ้
เออ
อันนี้ก็เป็น
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดีเอฟ
ปริศนาธรรมอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ซีแฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ
แต่ท้ายที่สุดทุกท่านที่เดินทางมาก็ขออนุโมทนาสาธุ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ
ทุกท่าน
ตอนนี้นะฮะ เราก็ พาน้องๆช้างของเรานะครับ มาส่งคุณลุงชาติ ครั้งสุดท้ายนะฮะ ต่อไปนี้ก็ได้ยินแต่ชื่อไม่เห็นท่านอีกแล้วนะครับ นี้ก็มายืนไว้อะไรนะ แขกเหรื่อที่มาก็ไปวางดอกไม้จันทน์นะครับ
ทุกท่าน เมื่อวันที่เกิดเหตุนะครับ
วันสุดท้ายแล้วนะครับ
อาจจะมีภาพ
เดี๋ยวน้องๆช้างของเราก็
เสียงโหวกเวก
จะไปกราบเคารพศพแล้วก็จะวางดอกไม้จันทน์ให้กับ
เข้ามาในโซเชียล สืบเนื่องจากว่า
ท่านลุงนะฮะ
ควานช้างต้องใช้เสียงหลอกหลอกล่อนะครับ ให้ช้างวิ่งเข้าป่าเพื่อไม่ให้ช้างวิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน
ครับ แขกเหรื่อก็มากันมากมายนะฮะ
ถ้าวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านก็จะเกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นอาจจะมีเสียงตะโกนร้อง
ก็สุดท้ายแล้วเราก็จะ
เพื่อให้ช้างวิ่งเข้ามาหา
ให้ น้องๆช้างของเรานะฮะไปวางดอกไม้จันทน์กันนะครับให้กับคุณพ่อชาติบกหอบนะฮะ
ถ้าท่านติดตาม เพราะว่าถ้าช้างวิ่งเข้าหมู่บ้านมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี เนาะอย่างน้อยๆให้อยู่ในป่าต้นไม้หักไม่เป็นไร หลายท่านบอกว่าทำไมตะโกนเสียงดังนี่แหละคือที่มาเสียงดัง เพราะว่าเรามีจุดประสงค์ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ ขอบพระคุณควานช้างทุกท่านอันนี้เขาบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของคุณพ่อชาติ ที่มีช้างนะครับลูกศิษย์ พ่อชาติก็ อยู่ที่บ้านท่าลาด โดยส่วนตัวของผมนะครับเคยมาทำคลิปกับช้างตัวเก่าของพ่อ สมัยที่ท่านหนีจากโควิดมาจากพัทยา ผมสอบถามคุณพ่อชาติว่าคุณพ่อทำไมไม่ไปอยู่หมู่บ้านช้าง ท่านบอกกับผมว่า คนที่จองไว้เป็นปีก็ยังไม่
ครับตอนนี้ลูกพายของเรามามาเอาขางพี่ก็ได้ลูก เอาวางไว้วางไว้มาเอาขางนี้ ตอนนี้ลูกพายจะไปวางดอกไม้จันทน์นะครับ ให้กับหลวงตาแหล่โอ้ยให้
นะครับอีกหนึ่งร้อยบาท
พ่อแหล่ของเรานะฮะ
อีพ่อให้หลายนะพ่อ
เอ
ที่เราของอะไรให้ไป
้ยพ่อเอ้ยไปจุติจุตาอรหังจุติเด้อลูกเอ้ยคุณพ่อเด้อ โอ้
ผม สองพันเลย โอ้
วางผุนเลยนาย โอ้ย ไปดีเด้อตาแหล่เอ้ยวันนี้น้องสร้างมันส่งแล้วเด้อ ให้ไปให้ไป ให้ไป เออ น้องโพนะครับเชือกที่สามนะเชือกที่สี่นะฮะ แม่โบแม่โบ แม่โบจะมาวางดอกไม้จันทน์ให้กับลุงชาตินะครับเชือกที่สี่นะครับ โอ้ยขอให้ไป สู่สวงสวรรค์เด้อ วันที่บออันนั้นออก
แมงแมง ยืนอยู่นั่นละเบีย
เอาเอาไม้ออกน้ำน่ะของก้อนทิว
ดูครับเจ๊คำมือของเรานะครับผม
อันนี้เจ๊คำหมื่นจะไปวางดอกไม้จันทน์ให้กับ คุณลุงนะครับอือหือ แม่ขันไม่ยอมนะแม่ขันไม่ยอม แม่แม่ขันขอกินก่อน <laughs> แม่ขันขอกินก่อนนะครับ
เหลือเชือกสุดท้ายนะครับแม่ครับผม
เอาเอาเข้ามา
เชือกสุดท้าย ดูครับเชือกแม่ขันเชือกสุดท้าย
แม่ขันจะทำได้หรือเปล่าแม่ขันไปวางดอกไม้จันทน์รับให้น้ำแน่เด้อ <laughs> นี่อ่าเสร็จสับเรียบร้อยเก่งมากเลยแม่ขัน
ช้างของเราก็
เออไปออกไปออกไปลูกพอละพอละ
วางดอกไม้จันทน์นะครับ
เออ
ครับนี่
โอ้เก่งทั้งหกเชือกเลยนะฮะ
เก่งทั้งหกเชือกทำได้ทั้งหก
สุดยอดเลยนะครับหาที่ไหนไม่มีอีกแล้วกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรามีที่นี่ที่เดียวนะฮะ นี่ขอพื้นที่ ก่อนอื่นเราก็จะมาขอพื้นที่ให้ น้องๆช้างของเราได้เซลฟี่นะฮะ แม่นฮะนะ ทั้งสองทางเด้อ ทั้งสองทาง ตัวแม่มาสองทางเลย
โอ้โห สุดยอดเลยผม
มาทางพี่ ขอทางไงครับ ขอทางแป๊บหนึ่งขอทางแป๊บหนึ่งนะครับแม่ขันกำลังมาครับผม อ่า เป็นภาพบรรยากาศที่ ดูสดสวยงดงามมากครับ นี่ครับ เรามาเซลฟี่แล้วก็มา นี่ครับหลังจากที่วางดอกไม้จันทน์แล้วนะครับเราก็ มายืนเซลฟี่ให้ ทางเจ้าภาพนะครับ เพื่อส่ง นะครับดวงวิญญาณของลุงชาติไปสู่สวงสวรรค์นะครับผม นี่ครับหาที่ไหนไม่มีอีกแล้วนะฮะช้างแสนรู้แบบนี้ มีอยู่ที่นี่ที่เดียว กลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรานะ มาช่วยด้วยจิตอาสาจิตด้วยจิตด้วยใจนะครับไม่มีค่าจ้างแต่ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นี่ ทีมงานกลุ่มช้างของเรานะฮะ ถึงเวลายามยาก เวลาลำบากเราก็ลำบากไปด้วยกันนะครับ เวลามีสุขเราก็ร่วมเสพนะครับเวลามีทุกข์เราก็มาช่วยเหลือกัน กลุ่มช้างวัฒนธรรมของเราไม่เคยทิ้งกันอยู่แล้วนะก็ต้องขอบพระคุณนะฮะ ผู้ใหญ่ใจดีที่มีจิตใจเมตตาทุกท่านนะฮะ ที่เข้ามาร่วมงานนะครับวันนี้เป็นภาพบรรยากาศ ที่ลืมไม่ได้เลยนะฮะเขาไปเซลฟี่ไหม ไปพี่เน้นเขาไปเซลฟี่เออ สุดท้ายแล้วไม่มีงานอีกแล้วแต่ชาติเอ้ยไปสู่สวงสวรรค์เด้อ ดูลูกชาย ขอให้ท่านไปสู่สุคติเด้อตาชาติเอ้ยไปแล้วหมดแล้วหมดชื่อตาชาติแล้ว หมดตัวหมดตนเหลือแต่ชื่อนะครับลุงชาติ ครับ เก่งมากๆเลยน้องช้างของเราสุดยอด ก็มีโปรยทานด้วยนะครับ น้องๆช้างของเราไม่ตื่นตระหนกตกใจแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าการงานเขาเรา ทำมานานเนาะ มีประสบการณ์มาเยอะนะครับ นี่ครับ แขกเหรื่อก็ไม่กลัวช้างนะครับผม ถึงแม้จะมีช้าง กระทืบควานเสียชีวิต แต่ หมู่บ้าน แขกเหรื่อที่มาร่วมงานนะครับก็ไม่ได้กลัวช้างเลยแต่อย่างใดนะครับ นะครับก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนสวัสดีครับผม